เมืองชัยปุระเป็นอีกหนึ่งเมืองที่สวยงามที่สุด สมฐานะเมืองหลวงของรัฐราชาสถานเลยทีเดียว ที่นี่มีสถาปัตยกรรมที่สวยเด่นระดับโลกอยู่หลายแห่ง ที่ห้ามพลาดเลยก็คือ ป้อมแอมเบอร์ กำแพงแอมเบอร์ ซิตี้พาเลซ แล้วก็พระราชวังสายลม งดงามอลังการที่สุดบอกเลย แอมเบอร์ฟอร์ตและกำแพงแอมเบอร์ ป้อมปราการอันยิ่งใหญ่ที่ตั้งอยู่ชานเมืองชัยปุระ โดดเด่นอยู่บนผาหินเหนือทะเลสาบ ป้อมปราการแห่งนี้มีชื่อเสียงทางด้านสถาปัตยกรรม ซึ่งผสมผสานกันระหว่างศิลปะฮินดูและศิลปะราชปุต ออกมาเป็นรูปแบบที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว เราสามารถเดินขึ้นไปชมป้อมด้วยเท้าก็ได้นะ แต่ถ้าจะให้ได้อารมณ์แบบชาวอินตราเดียแท้ๆแล้วก็ ลองใช้บริการขี่ช้างดู ตื่นเต้นสนุกสนานสุดๆ และถ้าใครมีแรงเหลือ เราสามารถเดินขึ้นที่กำแพงแอมเบอร์ได้นะ ใช้เวลาเดินขึ้นราวๆครึ่งชั่วโมง เหนื่อยหน่อย แต่ได้วิวสวยงามคุ้มค่า
ทะแดและข้างหลังป้านี่เลย นี่คือ Amber Fall
อลังการงานสร้าง
ใช่แล้วเมื่อเช้าเราก็ปีนเขาขึ้นมาจากข้างล่างตรงนู้นริมแม่น้ำแล้วก็ค่อย
โอ้ยยาวเหยียด
ไต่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 ขึ้นมาจนถึงตรงนี้
ยาวเหยียด ยาวเหยียด
นี่ เพื่อมาดูพระอาทิตย์ขึ้น ซึ่งตอนนี้ขึ้นแล้วจ้า
ขึ้นไปแล้วสวยงาม
สวยงามมาก
ซิตี้พาเลซพระราชวังหลักของเมือง ขึ้นชื่อเรื่องความงดงามด้านสถาปัตยกรรมและของประดับตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นลายผนัง ลายบนประตู กระเบื้องตกแต่ง งานแกะสลัก ทั้งหมดล้วนวิจิตรตระการตาชวนให้เคลิ้มฝัน ปัจจุบันเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เข้าชมได้2ส่วน แบ่งเป็นบริเวณภายนอกและภายใน ซึ่งบางส่วนยังเป็นที่อยู่อาศัยของทายาทและมหาราชาองค์ปัจจุบันด้วย ไฮไลท์ที่นี่ก็คือห้องสีฟ้าที่โด่งดัง จากความวิจิตรงดงามของงานเขียนสีฟ้าสดใส ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกเดินทางมาถ่ายรูปที่นี่
MSIG เบี้ยเริ่มต้นแค่ 190 บาท ซื้อล่วงหน้า 2 ชั่วโมงก่อนออกเดินทาง และล่วงหน้าถึง 6 เดือน มีแผนประกันการเดินทางให้เลือกทั้งรายเที่ยวและรายปี ใช้ยื่นขอเชงเก้นวีซ่าได้ วีซ่าไม่ผ่าน MSIG คืนเงิน 100% มีความคุ้มครองหลากหลายครบยกแพ็คไม่ต้องซื้อเพิ่ม สำหรับทุกแผนประกันภัย มีบริการช่วยเหลือ MSIG Assist 24 ชั่วโมง
และนั่นคืออินเดียที่เราได้ประสบพบเจอมา ขอบอกเลยว่าสวยสุดใจ คุ้มค่าที่สุดที่จะไปเยือนสักครั้งจ้า